บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้อย่างซัมซุงตอนนี้ประกาศที่จะลดคำสั่งซื้อชิ้นส่วนอุปกรณ์ในการผลิตสินค้าของเขาลงเป็นการชั่วคราวจากซัพพลายเออร์แล้วนะคุณผู้ชม เป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนี่แหละส่งผลกดดันค่ะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีกำลังซื้อสินค้าลดน้อยลงสุดท้ายไปกดดันทำให้มีสินค้าคงคลังเหลืออยู่ของซัมซุงเยอะทีเดียวนะคะต้องมีการปรับแผนกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลยละค่ะพาคุณผู้ชมมาจับตากันจากสำนักข่าวนิเคอิเอเชียนะคะเขารายงานอ้างอิงแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องบอกว่าซัมซุงยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้แจ้งให้ซัพพลายเออร์หลายรายชะลอการส่งชิ้นส่วนให้กับบริษัทแล้วนะคะหลังจากที่บริษัทประสบปัญหาเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นสูงรวมไปถึงปัญหาสินค้าคงคลังที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
อืม การแจ้งให้กับซัพพลายเออร์ให้ชะลอส่งสินค้าเกี่ยวกับชิ้นส่วนในการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นชิป ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับสินค้าหลายชนิดเนาะซัมซุงไม่ได้มีแค่ทีวีเครื่องใช้ภายในบ้านก็ใช่
ค่ะ อ่า
โทรศัพท์มือถือก็มาเหมือนกัน นี่คือแค่หมวดหลักใหญ่ๆนะที่
อืม
ยกตัวอย่างขึ้นนะคะปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในทั่วโลกเวลานี้ก็สร้างผลกระทบผู้ผลิตสินค้าหลายรายรวมไปถึงยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองนะเนื่องจากว่าไอ้ปัญหานี้ส่งผลให้ต้นทุนของหลายบริษัทเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันเอ๊ะในแง่ผู้บริโภคล่ะก็เหมือนกันเพราะอะไรกำลังซื้อลูกค้าลดลงค่ะแล้วลูกค้าอาจจะตัดสินใจไม่ซื้อสินค้าโอ้โหเพราะอะไรสินค้ามันมีราคาแพงขึ้นไงมันเป็นลูกโซ่ไปเลยเนาะต้นทุนมันสูงพอราคาแพงขึ้นผู้บริโภคเฮ้ยถ้ามันยังไม่จำเป็นงั้นฉันก็ยังไม่ซื้อ
ค่ะ อืม อ่าค่ะ ใช่ อืม ทนใช้ไปก่อนอา
ถูกต้องนะเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมเว็บไซต์ SamMobile ก็มีการรายงานนะคะว่า Samsung เตรียมลดกำลังการผลิตโทรศัพท์มือถือในปีนี้อีกสามสิบล้านเครื่องถ้าจำไม่ผิดเราก็รายงานไปเนี่ยและคาดการณ์ว่าปีนี้ล่ะค่ะ สองพันยี่สิบสอง นะคะบริษัทจะผลิตโทรศัพท์มือถือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านเครื่องเท่านั้นค่ะกำลังซื้อของลูกค้าที่ลดลงยังส่งผลกระทบต่อเนื่องให้กับบริษัทมีสินค้าคงคลังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นี่แหละก็เลยทำให้ว่าทำไมเขาถึงต้องไปชะลอการสั่งซื้อชิ้นส่วนต่างๆนะคะ
อืม
โดยในรายงานผลประกอบการล่าสุดของบริษัทเมื่อสิ้นสุดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาบริษัทมีสินค้าคงคลังนะคะเพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมมากถึงร้อยละ สิบจุดแปด ค่ะทำให้บริษัทต้องกลับมาพิจารณาเรื่องนี้เพื่อที่จะจัดการให้ทั้งสินค้าที่พร้อมจำหน่ายมันสัมพันธ์กับชิ้นส่วนที่บริษัทได้สั่งเข้ามาไม่งั้นมันมากองแล้วมันไม่ได้เอาออกไปทุกอย่างมันเป็นต้นทุนแล้วมันกองอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นไหมโอ้โหการทำธุรกิจยุคนี้นี่
ค่ะ
ยากจริงๆมันมีปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ใช่ค่ะ อืม
อืม
นั่นสิคะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับหลายๆธุรกิจทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเราและรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ